อ่ะ และเราก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายในการรีวิวรหัส คลิปนี้ก็อย่างที่พี่บอกพี่จะพาไปดู skin ปืนของพี่ว่ามี skin ปืนอะไรบ้าง บอกไว้ก่อนเลยนะแก skin ปืนของพี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว ก่อนที่จะเป็น creator ด้วยซ้ำก็อย่างที่พี่เคยบอกไปจากคลิปที่แล้ว เมื่อก่อนพี่เติมแต่ skin ปืนไม่เคยเติมชุดเลย แต่ก่อนที่จะไปดู skin ปืน พี่จะพาไปดูท่าเปิดตัวก่อน ท่าเปิดตัวพี่ก็จะมีประมาณนี้เลย ท่าทันจิโร่แบบฉ่ำๆปานวาลีปานตะวันแบบเก๋ๆมันเท่นะแกชายแท้ชอบใช้กัน แล้วก็มีท่าติดปีกลงมาจากสวรรค์แบบแกล้งๆเป็นท่า hyper book นะอันนี้ ถามว่าความเก๋ความอลังการมีไหมมีเสียงด้วยนะแก อันนี้ก็จะเป็นท่าเรียกปลาหมอคางดำลงมาขี่แบบแกล้งๆ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าปลามันน่ากลัวเกิน แล้วก็เมื่อก่อนพี่ใช้แต่ท่าเปิดตัวอันนี้เลยแก มันคือจริตแมงมุมพิษดูควงไปควงมาหมุนไปหมุนมาเลิศเก๋ฉ่ำแล้วที่พี่ชอบอีกอันก็คืออันนี้ค่ะ มีจริตวิบไปวับมา ความหยุดตอร์ปิโดก็มีนะแก เออ มันก็ดูเท่นะ แต่มันก็ดูเบียวเกิน ท่านี้คือเหลยๆมากเฉยๆแกอะไรอะขี่นกมาแล้วก็ลงแกล้งๆท่านี้ก็ชอบ โอ้ยมีแต่ท่าชอบๆมันอลังดีแกด้วยความหมุนตัวเป็นพายุ โอ้พลังคือเวอร์มาก จริตจีนเกร ก็หมดแล้วแกพี่ก็มีแค่7ท่านะ ท่าแปลงร่างท่าพันยาก็มีแค่เซตเดียวเป็นเซต hyper book อันนี้เลยนะแก อ่ะ ต่อมามาดู skin ปืนกัน ปืนแรกเป็น M4 เป็นปืนแห่งความทรงจำพี่มาก แล้วก็เป็นปืนอัพ7ปืนแรกที่พี่เติมเองอัพเอง skin ปืนอื่นๆ ก็มีตามด้านล่างเลยแก พี่ไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าพี่เล่นแต่ skin นี้เนาะ ก็เหมือนกันค่ะ AK มังกรก็ใช้แต่ AK skin นี้แหละแกมันแรงสุดแล้วว่ะแกขอข้าม M14 ได้ปะ อยากจะบอกว่าฉันไม่มี skin ปืนเลยมีแค่อันนี้อันเดียวงงมาก พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงไม่มี ต่อมาสกาก็แน่นอนค่ะ สกามิกาโลดอนเนาะ แอบกระซิบอันนี้ก็ดีแกอัตรา2เจาะเกาะ1คือดีมาก เมื่อก่อนตอนยังไม่มีฉลามก็คือใช้แต่ skin นี้ละแกดี มาดูที่กอซ่าก็มีอัปเดตเหมือนกันค่ะ skin อันอื่นก็ดูเหลยๆไปเลยแก กอซ่าแรงอยู่แล้ว แต่ถ้ามี skin ปืนแบบนี้ก็คือแรงมาก ฟาร์มาร์ปืนลูกรักปืนโปรด กับ skin คาบุกิอัปเจ็ดก็คือจึ้งสุด เป็น skin ปืนที่ดีที่สุดของฟาร์มาร์แบบไร้ที่ติ skin XM8 ไม่ค่อยมีแกเลยๆมาก เพราะว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่น XM8 เท่าไหร่นะ skin AN อัป7 skin นี้คือท่าสวยมาก ของมันต้องมีจริงๆ ส่วนตัวพี่ก็ชอบเล่น AN อยู่แล้วค่ะ พลาสมาก็ไม่มีอะไรมากแกข้ามได้ป่ะพลาสมาเนี่ยอาร์ก็เหมือนกันแต่ว่าก็ชอบเล่นอยู่รอ skin จึ้งๆกลับมาจะเอาอยู่ และแน่นอนค่ะพาราฟอลเป็นอีกหนึ่งปืนที่พี่ชอบเล่นมาก skin ที่มีก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่แกเลิศอ่ะ skin ปืนถัดมาเป็นของ Kingfisher นะแก ข้ามเลยค่ะไม่เลิศไม่เลิศ G36 ก็ข้ามเลยมีแค่ skin เดียว โอ้ยงงมาก อ่ะ มาดูในส่วนของ SKS skin ที่พี่ใช้หลักๆก็มีแค่อันนี้แหละค่ะ มีเยอะนะ แต่ว่ามีแต่บงบงงงมาก ต่อไปเป็น SVD SVD ก็เหมือนกันแก คือฉันรอ skin เข้านานมากไม่ค่อยมี skin เข้าเลย SVD และหันมาดูที่ Woodpecker skin คือครบฉ่ำมากแต่ไม่ค่อยเล่นนะแกปืนนี้ พวกชายแท้น่าจะชอบอยู่ skin ปืนถัดมาเป็น AC80 แก เอาจริงปะมีข่าวว่า AC จะมีปืนอัพ7แต่ฉันก็รอคือไม่มาสักทีคืออยากได้มาก M249 หรือ100นัดก็ไม่ค่อยมี skin เหมือนกันแกงง M60 ก็ไม่ต่างอะไรกันค่ะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบเล่นปืนนี้สักเท่าไหร่ เป็นหนึ่งใน3-4ปืนที่พี่ไม่ชอบ คอร์ดก็มีอยู่ skin เดียว skin สายฟ้าแต่เท่อยู่นะแกอันเนี้ย UMP ก็มีไดโนเสาร์แบบแกล้งๆ แล้วก็มีซากุระด้วยนะแกนี่ไง และนี่เลยสีแดงในตำนานเห็นปะ เห็นเขาว่าเป็น skin rare ยังไม่เคยเอากลับมาเลย ผู้เล่นดึกดำบรรพ์ของจริง MP5 ก็อัพ7ค่ะเหมือนเดิม อันอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยเลยมาก ปีกสวยเนาะ VSS ก็มีแค่นี้จริงๆ แกอยากให้ GM ทำ skin ออกมาบ้างเนาะ ขอใหม่ๆ ขอดีๆ บ้าง MP40 ก็จะมีงูคอบรา มีสีฟ้าสีอะไรเอ่ย มีเยอะอยู่นะเนี่ย จะมีเยอะไปทำไม สุดท้ายก็ใช้แต่ MP งูอยู่ดีแกมันจึ้งสุดละ skin ถัดมาก็เป็น P90 อันนี้ rare แล้วค่ะ พอเป็น skin ปืน collab กับทรชน แล้วพี่ก็คิดว่าเป็น StatTrak ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วคืออัตรา2ระยะ1ก็คือจึ้ง อันนี้ปืนอะไรอะเลยๆผ่านค่ะ ทอมสันก็เหมือนเดิมค่ะ มีอัพ7แกก็ใช้อัพ7ไปเนาะ เออ อันอื่นก็จึ้งอยู่นะ skin สวยๆ แต่ว่าก็อัพ7อยู่ดีแหละแก ความแรงก็ต้องที่1เวกเตอร์ก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากเนาะ เลยๆจำได้ว่าสีฟ้าอันนี้เมื่อก่อนมาแรกๆก็คือโกง ตอนนี้โดน nerf ไปแล้ว แม็กซิก็เท่านี้ค่ะ เฉยๆเหมือนกัน ไบซันขอผ่านค่ะ ขอไม่พูดถึงเนาะ มาดูที่ลูกซองกันบ้างแก อันแรกซองยาวเนาะ ก็มีชิบงชิบะแล้วก็มีซองส้ม ส่วนตัวรอปลาดุกกับแมงป่องก็คือไม่ยอมมาเลยแกรอนานมากเมื่อไหร่จะมาสักทีซองยาวเนี่ย ไม่มี skin ใช้เลยอย่างงงมาก สเปซมี skin เดียวค่ะ แต่ดีนะ อันนี้บวกอัตรา2เลย ซองควงเป็นปืนที่ไม่ค่อยเล่นเลยแก แต่ว่า skin ครบมากดู ซองอัพ7ซองอีโวซองซิ่งซองม่วงคือมีหมดงง พอๆกับ Woodpecker เลยแกชายแท้น่าจะชอบ มาดูในส่วนของแม็ก7ฉันก็ใช้นี่เลยแกไฮเปอร์บุ๊กพี่มองว่าเป็น skin ปืนที่ดีที่สุดของแม็ก7นะตอนนี้แล้วนะแก หรือเปล่านะ คงใช่แหละ อะซองชาร์จก็มี skin เดียวที่ใช้อยู่ก็คือ skin ม่วงอันนี้เลยดีนะอันเนี้ย ส่วน skin โทรกอนก็ประมาณนี้เลยแก มีของ Booyah Pass season 1ด้วย แล้วก็มีของเกาะสวรรค์ที่เขาว่าดี ก็น่าจะดีที่สุดนะตอนนี้ของโทกอนแล้วล่ะ แกคลิป 5 นาทีจะ 6 นาทีแล้วว่ามันจะยาวไปไหมง่ะ นี่แค่ skin ปืนนะแกยังไม่ได้พาไปดูพวกคาตานะพวก ice wall เลย เอาเป็นว่าพวกแกอยากดูหรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากดูพี่จะทำให้อีกคลิปหนึ่งแก แต่ว่าคลิปนี้น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินมันนานเกิน ในส่วนของ sniper ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแก เพราะว่าเป็นปืนที่ฉันไม่ค่อยชอบเล่นเนาะ เป็นปืนที่ไม่ถูกกับแมงมุมพิษสักเท่าไหร่ นี่ยังไม่ได้พาไปดูพวกปืนพกเลยนะแก แต่คงต้องพอเท่านี้ก่อน เม้นมาค่ะ จะให้ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี